สวัสดีพี่น้องที่รัก ชีวิตที่ เหมือนจะดูดี แต่ล้มเหลว ในจิตใต้สำนึกของนักบุญมัทธิวอัครสาวก ท่านรู้ตัวเองดีว่า ตัวเองเป็นอย่างนั้น ท่านไม่ได้มีความภาคภูมิใจในตนเองเลยแม้แต่น้อย ภายนอก ดูเหมือนว่าท่าน จะมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จไปได้ดี ท่าน เป็นคนเก็บภาษี ที่ทำรายได้ เลี้ยงปากท้องตัวเอง อยู่รอด ต่อหน้าคนอื่นทั้งหลาย แต่ท่านไม่มีความสุขพี่น้อง ท่านรู้สึกว่าตัวท่านเป็นคนไม่มีค่า ท่านรู้สึกว่า ตัวท่านเนี่ยเป็นคนไม่มีค่านี่ไม่ใช่ว่า ต่อหน้าคนอื่นเขาหรอกนะพี่น้อง เพราะว่าคนอื่นต่างก็ เหมือนท่านนั่นแหละคือมองแต่เรื่องความสำเร็จ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นต่อหน้าคนอื่นแล้วท่านก็ ไม่ต้องไปอายใครนักเพราะคนส่วนใหญ่ก็ ไม่ได้ดีไปกว่าท่านสักเท่าไหร่นักหรอก ทุกคนทั้งพวกฟาริสีคัมภีราจารย์ พวกเขาก็ทำดีเอาหน้ากันทั้งนั้น แล้วยังพวกชาวบ้านด้วยไม่มีใครไม่อยากจะร่ำรวยอยู่รอดได้ แต่มันยัง ไม่สบโอกาสเท่านั้นเองแหละ พวกนี้ก็เลย ดูถูกที่ท่านมีช่องทางทำกินได้ดีก่อนเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้น จึงด่าว่าดูถูกลับหลังด้วยความอิจฉา หาใช่ด้วยความเป็นคนดีมีคุณธรรมแต่อย่างใดไม่ ดังนั้นต่อหน้าคนเหล่านี้ที่ก็ล้วนคิดไม่ดีเหมือนกับที่ท่านคิดนั่นแหละ ก็คืออยากจะอยู่อย่างมีเกียรติร่ำรวยเหนือคนอื่นกันทั้งนั้นน่ะ เขาไม่ได้มีความคิดดีๆที่อยากจะมีศักดิ์ศรีในการเป็นคนดีมีน้ำจิตน้ำใจอะไรนักหรอกพี่น้อง เพราะฉะนั้น ท่านจึงไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนไม่มีค่าต่อหน้าคนพวกนี้ เพราะเขาก็คิดอยากได้ใครดีเหมือนกับที่ท่านคิดนั่นแหละ ก็เลวพอๆกันน่ะภาษาพูดง่ายๆแต่ที่ท่านรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีไม่มีค่านั้นน่ะ ท่านรู้สึกภายในจิตใต้สำนึกของท่าน ที่ยังคงมีความใฝ่ดีหลงเหลืออยู่บ้าง คนเราเนี่ยนะ ข้างนอกอาจจะดูว่าแหมมีความสุขปลื้มอกปลื้มใจ แต่ถ้ามันยังมีอะไรสะกิดรู้สึกไม่สบายใจอยู่ข้างในเนี่ยก็เรียกว่าเป็นคนมีมโนธรรมพี่น้อง มันยังมีหวัง คนไหนที่มีมโนธรรมเนี่ยนะมีหวัง ส่วนว่าเดี๋ยวต่อไปมันจะทำตามไอ้ความรู้สึก ผิด feel guilty พี่น้องภาษาก็เรียกว่ารู้สึกผิด รู้สึกอาย ไม่ได้อายชาวบ้านนะอายตัวเอง ถ้ามันยังมีเหลืออยู่บ้างเนี่ยโอ้ถือว่า มนุษย์นี่มีหวัง เพราะฉะนั้นนักบุญมัทธิวเนี่ยยิ่งต้องมาเจอกับองค์พระเยซูเจ้าผู้ที่ท่านได้ยินชื่อเสียงนะ ว่าเป็นคนดีแปลกกว่าคนอื่นทั่วไปเขา พระองค์ไม่ได้อยู่ในแวดวงใดๆ ของคนที่สังคมเขาให้เกียรติว่าจะต้องคิดดีทำดีเป็นแบบอย่างแก่สังคมอย่างพวกฟาริสีคัมภีราจารย์หรือถ้าเป็นสมัยนี้ก็เหมือนพระสงฆ์นักบวช นะนักบวชชายนักบวชหญิงกรรมการวัด พวกที่ทำงานวัดพวกพลมารีวินเซนต์เดอปอลเครดิตยูเนียน พวกกลุ่มวิถีคริสตชนพวก กลุ่มอะไรต้องมีอะไรเยอะแยะจำไม่ได้เยอะ สิมหาสนิทอัศวินสิมหาสนิทใครกัน โอ้สารพัด นะ ถ้าเป็นปัจจุบันฟาริสีคัมภีราจารย์ยุคปัจจุบันนี่ก็เนี่ยแหละ พระสงฆ์นักบวชพวกที่อยู่วัดทำงานวัดสภาภิบาล พวกที่ศรัทธา พวกที่ แต่งงานครบ25 ปี50 ปีพระสงฆ์บวชนานๆอะไรพวกเนี้ย คือ อยู่ในแวดวงไง มีนามสกุลที่เป็น นามสกุลที่ ใหญ่ๆของพวกคริสตังพอเอ่ยมาปุ๊บโอ้นี่น่านับถืออะไรเงี้ย ที่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นคนดีจริงอย่างที่เขาว่ากันเลยอ่ะ แค่ดีแต่สร้างภาพกันเท่านั้นแหละ ก็เอาไว้ประดับสังคมนะพี่น้อง ชีวิตจริงของคนพวกนี้ก็ แสวงหาเกียรติยศชื่อเสียง เข้าตัวเสียละมากกว่า ไม่ต่างอะไรจากชาวบ้านธรรมดาธรรมดา ที่รักโลภโกรธหลงอยากได้ใครดีเขาเป็นกันหรอก เพียงแต่สังคมให้เกียรติ ยอมรับ ก็เลยกลบเกลื่อนให้ต้องดูว่าดีกว่าชาวบ้านกันหน่อยเท่านั้นเองแหละพี่น้อง แต่พระเยซูเจ้าเนี่ย ไม่ใช่คนอย่างนั้นเลย พระองค์ดูดี น่าเชื่อถือจริงๆเพราะฉะนั้นท่านนักบุญมัทธิวจึงรู้สึกว่าพระเยซูเจ้านี้เป็นคนดี จริงใจกับความดีมากเหลือเกิน ท่าน รู้สึกเชื่อถือในพระองค์ว่าทรงคิดดี ทำดี อย่างแท้จริง พระองค์ไม่ใช่คนสร้างภาพ แต่ลับหลัง ก็แสวงหาประโยชน์เหมือนคนอื่นเลย เพราะฉะนั้นเมื่อท่านนักบุญมัทธิวเห็นพระเยซูเจ้าแล้วท่านจึงรู้สึกว่าตัวเองที่ใช้ชีวิตอย่างนี้ ตั้งหน้าตั้งตาหลอกลวงสังคมอย่างน่าไม่อาย ไม่อับอายว่าจะต้องทำดีกับคนที่มีอำนาจเพื่อจะเอาตัวรอด แล้วมาเอารัดเอาเปรียบหากินกับคนที่ไม่มีทางจะหนีไปไหนได้ แล้วตัวท่านเองก็ยังกล้าอยู่กับคนเหล่านั้นอย่างไม่อาย เพราะ ถ้าเป็นคนเหล่านั้นเขาก็จะทำอย่างที่ท่านทำเหมือนกันถ้าพวกเขามีโอกาส ท่านก็รู้สึกว่าคนพวกนั้นก็เป็นเหมือนท่าน จะต้องไปอายพวกเขาทำไมกัน ถ้าเป็นเขาเขาก็ต้องไปประจบผู้หลักผู้ใหญ่มีอำนาจแล้วก็มาเอาเปรียบผู้น้อยก็เป็นเรื่องธรรมดา ไม่ต้องไปอายกันก็เลวพอกัน แต่พอมาอยู่ต่อหน้าพระเยซูเจ้าพี่น้อง มันไม่ใช่ ท่านกลับรู้สึกอับอายในสิ่งที่ตัวเองทำอย่างมาก ท่านสำนึก ในสิ่งที่ตัวเองเป็น แต่ก่อนท่านไม่เคยนึกว่าในโลกใบนี้จะยังมีคนที่คิดดีทำดีได้จริงๆท่านนึกว่ายังไงโลกก็ต้องเป็นแบบนี้นี่แหละ แต่มาวันนี้ เมื่อมาเจอกับพระเยซูเจ้า คนที่ในโลกไม่เคยมีคนอย่างนี้ให้ท่านเห็นมาก่อน ได้มาอยู่ตรงหน้าท่าน ท่านจึงรู้สึกอับอายชีวิตที่หลอกลวงใช้ไม่ได้ของท่านอย่างยิ่ง นอกจากท่านรู้สึกสะกิดใจภายในมโนธรรมในจิตใต้สำนึกของท่านแล้ว ท่านสะดุดอย่างรุนแรงเมื่อเห็นพระเยซูเจ้า ท่านถูก แบบอย่างชีวิตของพระเยซูเจ้าทำให้ท่านเนี่ยรู้สึกว่า มีความแตกต่างตรงกันข้ามท่านอายตัวเอง พี่น้องที่รัก นี่เป็นการกลับใจครั้งใหญ่ในชีวิตของคนคนหนึ่งเลยทีเดียวพี่น้อง เป็นการสำนึกตนว่าเป็นคนบาป ต่อหน้าพระเป็นเจ้าที่มองไม่เห็น ผ่านทางตัวบุคคลที่มองเห็นได้ คือองค์พระเยซูเจ้า หรือถ้าพี่น้องเห็นใครในชีวิต ที่ จะเป็นตัวแทน แล้วรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนบาปต่อหน้าพระเป็นเจ้าอาศัยคนเหล่านั้นก็นั่นแหละเป็นโอกาส สำหรับพี่น้องที่จะกลับใจ แล้วจะก่อให้เกิดและก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ตามมา เมื่อพระเยซูเจ้าทรงเรียกท่าน ให้ตามพระองค์ไป ท่านจึงทิ้งชีวิตเก่าของท่าน และหันไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ทันที เด็ดขาด พี่น้องที่รัก นักบุญเปาโล เขียนในจดหมายถึงชาวเอเฟซัส บอกกับพวกเรา ว่า พวกคุณทุกคนนะ ฉัน ในฐานะที่ก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้ชีวิต ยอม ถูกคนอื่นเขาเอาเปรียบ นะ คำต้นฉบับเขาใช้คำว่าท่านผู้ถูกจองจำท่านถูกบังคับขู่เข็นถูกจำคุกก็คือยอมถูกคนอื่นเขาเอาเปรียบ ยอม ที่จะอดทนถูกปัญหาในชีวิตสารพัดมันเหยียบย่ำทำร้าย ถูกจองจำทำไมถึงยอม เพราะว่าฉันเนี่ยเชื่อ ในพระเยซูเจ้า ที่ เป็นคนดียอมอย่างนั้น ยอมคนอื่นยอมความยุ่งยากในชีวิตยอมอดทนรับเพื่อจะเป็นคนดีฉันเชื่อว่า คนดีแบบนี้เป็นคนดีจริงไม่ใช่หลบหลบเลี่ยงเลี่ยงตลบตะแลงอย่างท่าน เพราะฉะนั้น ฉันจึงอยากจะกำชับ ตักเตือนพวกคุณ ให้เอาใจใส่หันกลับมาใช้ชีวิตของพวกคุณให้ดีกว่าที่เคยเป็นมาเถิด เพราะ พวกคุณเองก็ได้ยินพระเยซูเจ้าเรียก ให้ตามพระองค์ไปเหมือนกันกับฉันไม่ใช่หรือ ใช่ไหมพี่น้อง พระเรียกพ่อเหมือนกัน พระเรียกพี่น้องเหมือนกันให้ตามพระองค์ไป เพราะฉะนั้น ให้เราไปยอม ที่จะถูกคนอื่นเขาเอาเปรียบ ยอมอดทนกับปัญหาในชีวิตสารพัด ที่มันกระทำย่ำยีเรากันเถิด พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้อง